อืม ด้วยแจ่วลงไป อืม อืม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะ มาผมมาพออีกแล้วกับช่องบ่าวไว้บรรณา มาหาบ่าวไว้นี่มีแต่กินอย่างเดียวพี่น้องนี่ หนึ่งกุ้ง
มื้อนี้ ลุยทะเลลุยทะเล
ลุยทะเลพี่น้องหนึ่งกุ้งตัวใหญ่ๆอืม
กั้งเนี่ย
หอม
กั้งก็ตัวยังไงพี่น้อง
กั้ง กั้งบ่นี่
กั้งเขาเอิ้นกั้ง
โตกั้งบ่นี่พี่น้อง อาหารทะเลล้วนๆมื้อนี้ แจ่วเฮานี่ แดงโอ้ยเนาะพี่น้อง
เรียกซีฟู้ดซีฟู้ด
อืม เจ้าได้สิถึงมาพี่
ถึงไว้นั่นนะ
นี่อันพี่น้องบ่เห็นเลยมานี่
อันนั้นนะ นะมา มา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 
ไว้นี่บ่ไว้นี่แหละมาพี่น้องมาแซ่บๆกันเนาะ วันนี้ไปกินก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะพี่น้อง วันนี้ที่เขามาเบิ่งมาหับเบิ่งหับชมก็ มิ่นไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยว ว่างๆมาไว้ชีแวะไปเขาเบิดทุกช่องเนาะ เขาไปยามบ้าน มาพี่น้องมากุ้งก่อน กุ้งกินอะไรนี่กุ้งนี่
อ่ะ
ปอกเลยเนาะ
อืม
อืม มาโต้กุ้งตัวใหญ่ๆรสเนาะพี่น้อง อืมกินหัวคอนรส
กั้ง อืม
อืม
ผักเขากับแตงพี่น้อง
อืม
สลัดมะหอม
ผักครับ มีมะแตง ผักสลัดเนาะกุ้งบังไปเลยกุ้งมันลายโหด <laughs> กุ้งลายโหดบัง
ปลูกไว้วะ
บังผักเปิดพี่น้อง อืม สวยอืม
อืม
พาพี่น้องลุยทะเลมั้ย
อยู่ทะเลพี่น้อง
เอาไป
นี่เราข้าว
มันก็พี่น้องคือเก่า
เก่าเนาะ
แซ่บคือเก่าอีก
จากพวกเรา
แตกต่างแต่เมนูเนาะ อืม ปอกกุ้ง
ทะเล อันดามัน
อืม มาเท่าเนื้อขาวๆพี่น้องมาเท่า อืม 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 มันผักกัน
ก็จะแกะกินได้จากกัง
อืมอืม
แกะหมดตัวเลย
อืม ลองชิมครับ อืม เฮ้ยกินยังมันนี่พี่น้องกุ้ง เออกั้งนี่ อืมก็บ่มีซีนมัน มีแต่เป็นมัน อืม เคยกินจักเทื่อพี่น้องกั้ง กินครั้งแรก
ครั้งแรก
จังรู้จักยังกินยังมัน อ่ะ ปอกมาว่าบ่มีหยังครับ
ลงทะเลมือแรกเนาะ
อืม
นี่เด้เรากินมันก็ได้
อืม เนื้อขาวๆเนาะ
อืม
กั้งกินบ่เป็นพี่น้อง กินกุ้งดีกว่า กั้งบ่เป็น อืม อืม อาโธ่ปอกมาบัดใดก็เนื้ออาโธ่เนาะ
ลุงพล
ขาวกูนพูนพี่น้อง นี่ อืม ด้วยแจ่วลงไป อืม อืม
ลงทะเล หากินกุ้งกินปูเนาะ อือฮึ
เต็มถาบ้างอย่าง
กินยากเลยยำกินบ่โตเลยจัง
อืม น้ำมันเต็ม มึง กินยังมันเนาะ
อืม กินนั่นนะ มันมันเหรอ
เคยกินในเถื่อน้องเอ้ยกุ้งกัง กุ้งทั้งกังบาดเนี่ย อืม แกะหาสีมันก่อน
กินจะกุ้งบ่
อืม เคยกินแต่กุ้งพี่น้องกัง พี่น้องมันได้นี่ เคยกิน ไม่ใช่สีมันมีสีมันอยู่บ่ หยำกินบะโต้มันเป็นยังไง บ่มีสีมันครับ น้อยนะ มันเป็นมียัง
มีวัว
ซื้อมาตั้งแพงเนี่ย ยังว่าบ่มีนี่ เคยกินเถื่อพี่น้องเอ้ยอ่า
ไปเห็นบ่เออว่าติ
จะกินอย่างมันเคยเห็นบ่เคยหูเคยเห็นอย่างเถื่อได้
โตยังนี่บ่ติ
อืม
ลองมันก็น่าว่าติ
อืม เพื่อไปฉีดถามเขาเจ้าอีกนะ
ตามมาเจ้าอยู่บ่
กิน กินแบบได้อันนี้
อืมเขาเจ้าว่าแนวใดบัดนี้
แล้วปอกกันทางในมัน คันสิยำกินเบิดเลย เขาบอกมาแนวนี้เนาะเนาะ
อืมหานิ้วเลยเนาะ
เขาเพิ่นบอกมาแนวนี้ ยำก็บางช่วงก็สิยำบ่ได้แล้วมันแข็ง
ว้าย เขียวรู้งามได้ยำก็ได้
อืม
กินมุมมามนิดนึงนะพี่น้องบ่เคยแกะ
อืม เคยแกะเขาบ่มีสีนะ แต่น้ำมัน อืม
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 หานิ้วพี่น้อง อืม ผมเคยกินแล้วเนี่ย
ยำกินแต่ตีนมัน แต่น้ำมันเนาะ
กินข้าวเหนียว
อืม กุ้งสิลองแสบหน่อยน้องไป สมราคาอยู่ก็กุ้ง
กั้งเด้
กั้งนี่บ่สมราคา บ่มีแนวกินเลยพี่น้อง อืม
ยำนี่
เขียวหวาน
อืม
อื้อหือเอาแนวเนี่ย
อืม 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 โครงมันกินได้ป่ะ
อืม กัดเบิ้ง มีเนื้ออยู่บ่จ๊ะ
นี่นะมันนอกในเมืองเนาะ
อืม
กินกุ้งกับบ่เป็น
กั้งยังบ่รู้จักเนาะ
กั้งยังหมูจักน้องเอ้ยฮะกะหู เป็นเขาขายท่ามห้อยกินอะไรนี่
แกกินแล้วบ่ครับวะ
อืม อืม นะมันเต็ม
กุ้งนี่มันหลายเนาะ
อืม มัน
โอ้มันแดงให้หอยเลยพี่น้อง
อืม
อื้อหือ
อืม กั้งนี่เดี๋ยวหูได้เห็นนะพี่น้องนะ
<laughs> กินสิได้กินเยอะๆแล้ววะ
คือสิได้กินเทีเดียว
ไอ้กินหยังมันเนาะ
สิกินหยังมันนะมีหยังเลย
เห็นตอน เห็นตอนแรกนะคิดว่า ขาวพูนจุนพูนนะวะสิ
อืม
แต่ว่าก็อีขาวจุนพูนนะวะสิ
โอ้ย สิได้หูได้เห็นเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย
มันก็มีอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันก็เห็นมัน
บางโตเนาะ เป็นบางโตก็มีอยู่ บางโตก็บ่มี
หรือว่าพี่น้องมีวิธีแบบ เฮ็ดแนวใดให้มัน เนื้อมันยังหลายนะว่าง่าย
แบบชื่อราคาแพงหมดเนาะจังสิมี
กั้งอันเดียวกันนี่ก็ว่าเนาะ
อ่าเด้อ
แต่เรามาเฮ็ดผิดวิธีบ่คือแนวใดวะ
หนึ่งมันบ่มีหนึ่งอันบ่พี่น้อง อะไรสิฮู้วิธีก็บอกให้ได้เนาะ
สิเฮ็ดแนวใดวะ
บ่ฮู้วิธีกินนะ หาหยังมันก็บ่มี
ฮะ
ฉันสิแกะโอ้ย
พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่
แกะจนเหลือแต่เหลือแต่ ก็บ่ได้กินหยังพี่น้องเอ้ยกลาง ย้อนไปเห็นเขาเจ้าขายป๊าดโธ่ไปได้ แซ่บแท้กองเจียงเพ่งอยู่พี่น้อง
กุ้ง
อืม กินกุ้งนี่แหละตัวมันจะได้กิน กั้งกินก็บ่ได้ มันยังกินซ้ำ กินครั้งแรก ก็เจอแบบนี้ซ้ำเนาะพี่น้อง อืม อืมกุ้ง ขาวจั๊วะ
มันอะไร
อืม อืม
มันคืออ่อน มัน
ให้บัดนี้เราก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง บ่ได้ฮู้วิธีอันเฮ็ดกั้งก็บอกเด้อพี่น้องจะกินอะไร
เฮ็ดอะไรบ่มันก็ได้กิน
กิน กินเป็น กินเป็นแต่กุ้งพี่น้อง
อืม
นะ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็ ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะพี่น้อง ขอขอบใจ